สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมเป็นประจำนะครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะตอบทุกๆคำถามครับ ที่ทุกท่านจะสามารถส่งอีเมล และมาสอบถามคำถาม และพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดกับ CEO ของเรา ซึ่ง CEO ที่ร่วมอยู่ในรายการนี้ก็ยังเต็มใจนะครับ และที่พร้อมที่จะทำหน้าที่ในการที่จะพูดคุยในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับท่านผู้ชมอยู่ นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากสมาชิกภาคตะวันออกครับคุณหมอถามมาจากจังหวัดตราดครับ
ค่ะ
คุณพิมพิลาจากจังหวัดตราดถามว่า ถ้าหากว่าจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเนี่ยยอดธุรกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยควรจะมาจากผู้ซื้อผู้ใช้สินค้า หรือควรจะมาจากจำนวนของสมาชิกที่มีมากขึ้นดี และที่สำคัญเนี่ยนะครับ คุณพิมพิลาก็ยังถามมาอีกว่า ถ้าอยากจะมีการเลื่อนตำแหน่งทางธุรกิจเร็วๆ อยากจะขึ้นตำแหน่งเร็วๆเนี่ยควรจะต้องมีวิธีการวางแผนการทำงานยังไงครับ
ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าก็หมอดีใจนะคะที่มีคนอย่างคุณพิมพิลาเยอะๆนะคะแสดงว่าเป็นผู้ที่ต้องเรียกว่ามีความตั้งใจแล้วก็มี
ครับ
passion นะคะมีแรงบันดาลใจที่ดีที่อยากจะเติบโตเร็ว
ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะมีความเข้าใจว่ารายได้มาจากไหนนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยถ้าอยู่ในธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนนะคะคุณพิมพิลาต้องทราบว่าที่มาของเงินจริงๆของเราเนี่ยมาจากการที่เราเนี่ยสามารถกระจายสินค้าโดยสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าของตัวเองนะคะ
ครับ ครับ
สิ่งที่จะเป็นทรัพย์สินของคุณพิมพิลาก็คือเครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่คุณพิมพิลาได้สร้างขึ้นนะคะและเมื่อไปชวนกันต่อๆไปแล้วเนี่ยบริษัทก็จะไม่ตัดใครนะคะอยู่ได้ตลอดชีวิตทุกคนจะก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของบริษัทลูกอยู่ในเครือข่ายของคุณพิมพิลาตลอดไป
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นรายได้จริงๆเนี่ยมันก็มาจาก2อย่างค่ะอาจารย์เอดคือ1จากการใช้สินค้าจริงๆของคนในเครือข่ายแล้วก็จำนวนคนในเครือข่าย
ครับ ครับ แปลว่าต้องมีมาทั้งสองทางนั่นแหละครับ
ทั้งสองอย่างค่ะต้องมีทั้งจำนวนคนที่มากขึ้นและคนก็ต้องใช้สินค้าจริงๆอย่างสมเหตุสมผลกับกำลังซื้อของเขาด้วย
ครับ
นะคะถ้ามี2อย่างนี้ควบคู่กันเนี่ยรายได้ที่ชัดเจนมั่นคงตลอดจนตำแหน่งที่สูงขึ้นก็จะตามมาเพราะว่าตำแหน่งของกิฟฟารีนเนี่ยมาจากการที่คุณพิมพิลาเนี่ยสามารถสร้างคนที่อยากจะทำงานเหมือนคุณพิมพิลาเนี่ยได้มากที่สุดนะคะเมื่อเราสร้างผู้นำใหม่ให้เกิดขึ้นสร้างคนที่ต้องการทำธุรกิจให้เกิดขึ้นเมื่อนั้นเนี่ยเราก็จะมีตำแหน่งที่ขยับขึ้นตามไปด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องมีความเข้าใจพื้นฐานตรงนี้จริงๆแต่ถ้าเราไม่เข้าใจในทางตรงข้ามก็หลายๆคนนะคะ
ครับ
ขายอย่างเดียว มีแต่ยอดบริโภคสินค้าแต่ไม่มีนักธุรกิจเกิดขึ้นเลย
ครับ ไม่มีนักธุรกิจ ครับ
ผลก็คือก็จะเหนื่อยอยู่วันยังค่ำนะอาจารย์เอ็ดใช่ไหมคะ
ครับครับ
ทุกเดือนก็ต้องวิ่งไปหายอดไปขายของ ซึ่งก็เหนื่อยอยู่งั้นนะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหายเหนื่อย
ครับ ครับ
แล้วก็จะไม่ได้มากก็จะมีขีดจำกัดของรายได้ด้วย
ครับ
หรือบางคนก็เข้าใจผิดไปอีกทางนึง
ครับ
หาแต่คนหาแต่คน แต่ว่าไม่ได้สร้างความเข้าใจว่าคนแต่ละคนจะมีรายได้ยังไง
ครับ
ไม่ได้มีการกระจายสินค้าไม่ได้มีการใช้สินค้าอย่างเหมาะสม
ครับ
ผลก็คือมีแต่คนมาสมัครแต่ไม่มียอด
อืม ไม่มียอด
ไม่มียอดไม่มีการใช้สินค้า
ครับมีแต่คน register เข้ามา
เงินก็ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเงินก็ต้องมาจากทั้งจำนวนคน
ครับ
และการใช้สินค้าอย่างเหมาะสมของคนที่อยู่ในเครือข่ายค่ะ
ครับ ครับ แล้วบางคนอาจจะขยายงานด้วยการเข้าใจว่าช่วงต้นชวนทุกคนให้เยอะไว้ก่อนเจอใครเป็นคนชวนให้หมดหาคนให้เยอะไว้ก่อนบางทีความรู้สินค้าไม่มี
ใช่ค่ะ
เล่าธุรกิจเล่าเรื่องธุรกิจก็ยังไม่เป็นอธิบายแผนก็ยังไม่ได้รู้แต่ว่าเอาไว้ก่อนชวนไว้ก่อนเอาไว้ก่อนชวนไว้ก่อนนี่ผมมองว่าบางทีมันก็เหมือนสูญเปล่าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็ขายได้แต่ชุดสมัคร
ขายได้แต่ชุดสมัคร
ซึ่งไม่มีรายได้อะไรเกิดขึ้นนอกจากรายได้ของโรงพิมพ์จริงไหมคะเพราะว่าบริษัทเองเนี่ยก็จำหน่ายชุดสมัครในราคาที่ใกล้เคียงกับต้นทุนที่เราต้องให้โรงพิมพ์อยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะคะนักธุรกิจเองซื้อไปก็ไม่ได้อะไรคนที่ซื้อก็แค่สมัครอาจจะเพราะเกรงใจ
ครับ ครับ
หรือรำคาญให้มันเสร็จๆไปซะแล้วก็ไม่นึกสนใจแม้กระทั่งจะใช้สินค้าไม่นึกสนใจแม้กระทั่งจะทำธุรกิจผลก็คือก็สูญเปล่าของเวลา
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะ
แต่ทีนี้คุณพิมพิลาเองเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อยากประสบความสำเร็จนะครับถึงยังมีการถามด้วยว่าถ้าอยากจะขึ้นตำแหน่งเร็วๆเนี่ยควรจะต้องวางแผนการทำงานยังไงแปลว่าสงสัยอยากเป็นพาราไดซ์อยากเป็นไดมอนด์เร็วๆแน่เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องดีนะคะผมก็มองว่าคนอย่างคุณพิมพิลาก็จะเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจในการ
ครับ
พาตัวเองเนี่ยพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จให้รวดเร็วนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่มีนะคะแต่ขณะเดียวกันก็ต้องรู้ว่าถ้าอยากจะโตเร็วหรือประสบความสำเร็จเร็วเนี่ยการทำงานก็ต้องมีวงรอบของการทำงานที่เข้มข้นกว่าคนอื่นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ในรอบปฏิทิน30วันต่อเดือนเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องบริหารจัดการเวลาด้วยใช่ไหมครับ
บริหารเวลาให้ใช้อย่างมีค่าและก็เข้มข้นด้วยนะ
ครับ ครับ
หมายความว่าถ้าจะโตเร็วเราต้องวางแผนละอยากจะขึ้นตำแหน่งนี้ในเดือนไหนนะคะคนที่จะทำให้เราขึ้นตำแหน่งได้จะมี
ครับ ครับ
downline ที่มาทำงานกับเราเป็นใครบ้างและคนเหล่านี้จะต้องถูกแนะนำยังไงถูก
ครับ
train ยังไงต้องมีความเข้าใจยังไงก่อนจะออกไปทำงานนะคะเพราะว่าถ้าหาคนมาแล้วก็ปล่อยออกไปทำงานทำงานยังไม่เป็นก็ตายหมดอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยหมอคิดว่าคุณพิมพิลาเนี่ยตั้งใจจะเปิดบริษัทของตัวเองแล้วล่ะถึงมีคำถามนี้มานะคะ
ครับ ครับ อืมอยากเป็นเจ้าของกิจการ
ตอนแรกก็ถือว่าการเริ่มต้นที่มีความคิดแบบนี้เนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่น่าจะสร้างความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งก็คือวางแผนแล้วก็ลงมือทำตามแผนนะคะ
ครับ
เรียนรู้ให้มากๆก่อนนะคะคุณพิมพิลาคงต้องเข้าใจ Giffarine ให้มากๆเข้าใจสินค้าเข้าใจวิธีพูดกับคนอ่านคนให้เป็นวิเคราะห์คนให้เป็น ดูคนให้ออกนะคะใครอยากเป็นผู้บริโภคแยกเอาไว้ดูแลใครอยากทำธุรกิจคราวนี้แหละก็ต้องพาเขามาเรียนรู้ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะคิดอย่างเราพูดเหมือนเราและทำงานเหมือนเราได้
ครับ ครับ ครับ
เครือข่ายก็จะค่อยๆเกิดสร้างทีมงานที่มีตัวเราเนี่ยเป็นผู้นำนะคะภาวะผู้นำภาวะที่ใครๆจะมองเราเป็นคนที่สามารถฝากชีวิตได้เนี่ยต้องเกิดขึ้นกับคุณพิมพิลาแล้วล่ะนะคะและขณะเดียวกันเนี่ยวงจรของการทำงานก็ต้องเข้มข้นสรุปคือต้องขยัน
ครับ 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 ครับ
นะคะถ้าจะได้อะไรเร็วเนี่ยก็ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นที่อยากจะได้อะไรช้า
ครับ
แต่ว่าผลสำเร็จก็น่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนกว่าคนที่ทำอะไรช้าๆค่ะ
ครับ นอกเหนือจากการบริหารเวลาและทำงานอย่างเข้มข้นแล้วเนี่ยสถิติอะครับคุณหมอยกตัวอย่างเช่นคนที่ขึ้น
ค่ะ
Gold Star เนี่ยคุณหมอคิดว่าใช้เวลากี่เดือนนะครับ Gold Star
มันเริ่มมันนี่มันต้อง
บางทีเดือนหรือ2เดือนบางคน
มันอยู่ที่ background หรือต้นทุนของเขาเหมือนกันนะคะเช่นถ้าเขาอยู่ในกลุ่มคนที่มีสังคมที่มีกำลังซื้อดี
อ๋อครับ ครับ
มีความรู้ดีบางทีเดือนเดียวก็ขึ้นได้แต่ถ้าเขาอยู่ในกลุ่มคนที่อาจจะไม่มีกำลังซื้อมากนักแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ยังใหม่เขายังไม่ค่อยกล้าพูดกล้าคุยยังไม่มีสังคมมากก็อาจจะเป็นเดือนที่2เดือนที่3
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็มักจะแนะนำนะคะว่าถ้าใครสักคนเนี่ยอยากจะทำงานกับเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเดือนที่4ยังขึ้น Gold Star ไม่ได้เนี่ยหมอว่าเขาไปแล้วนะ
อืม
มันช้าเกินไปละสำหรับการฝากชีวิตของเขาไว้กับเรา
ครับครับ ครับแล้วอย่างในตำแหน่ง
ค่ะ
Paradise อย่างเงี้ยครับคุณหมอผมเห็นใน
ค่ะ
Giffarine บางคนไม่ถึงปีก็ขึ้นได้
ใช่ค่ะ
แปลว่าถ้าวางแผนดีๆเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยแล้ว
อยู่ที่วงรอบของการทำงานอย่างเข้มข้น
อยู่ ครับ
ถ้าวางแผนดีๆ10หรือ12เดือนก็ขึ้นได้ขึ้นอย่างแข็งแรงด้วยนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ซื้อของซื้อของแล้วก็ขึ้นนะคะแต่ว่าบางคนถ้าต้องเรียกว่าสถิติกลางๆของกิฟฟารีนคือประมาณปีครึ่งถึง 2ปีค่ะแต่ก็อย่าช้ากว่านั้นนะถ้าช้ากว่านั้นเนี่ยคนที่เดินตามเรามาเขาจะมองค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนเป็นผู้นำก็คือเราเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ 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 ครับ
เขาดูเราทุกก้าวนะ
ครับ
เราก้าวช้าเขาก็มองว่าอยู่กับเราก็ก้าวช้าเหมือนกับเราละสิใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นว่าถ้าผู้นำของเราก้าวเร็วผู้นำของเรามีรายได้เร็วเดินตามคนคนนี้มาเราก็น่าจะได้ในสิ่งที่เป็นแบบเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ บางท่านเขาเล่าให้ฟังนะครับคุณหมอเขาบอกว่าจริงๆถ้านึกไม่ออกว่าจะทำงานยังไงเนี่ยให้พาตัวเองเนี่ยไปแข่งขันในรายการของบริษัท
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ากติกาการแข่งขันของบริษัทเนี่ยจะเป็นการสอนเราทำงานทางอ้อมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเรารู้ว่าอยากจะได้แต้มอยากจะติดการแข่งขันเนี่ยศึกษากติกานั่นแหละคือวิธีการทำงานเลยใช่ไหมคุณหมอ
อย่างคุณพิมพิลาเนี่ยนะคะ
ครับ
หมอแนะนำให้แข่ง Junior Mini Rally Rewards ก่อน เพราะว่าเป็นขั้นต้นเขาแข่งกันระหว่าง
ครับ
Gold Star Mercury Jupiter
ครับ
แข่งไปเที่ยวฮ่องกงกับสิงคโปร์สลับกันไปนะคะ
ครับ
ก็มีรางวัลเป็นเงินให้ด้วยรางวัลที่1ถึง1แสนเลยนะคะ
ใช่ ครับ
ถ้าเผื่อผ่านขั้นนี้ไปแล้วเนี่ยแข่งต่อค่ะ Rally Rewards ที่รางวัลที่1ถึง1ล้านบาท
ครั บ ครับ
เพราะว่าถ้าอยากไปเร็วโตเร็วต้องมาแผนนี้และพอไปศึกษากติกาจะรู้เองว่านี่แหละคือวิธีการทำงานกติกาการให้คะแนนเนี่ยก็คือการทำงานละเขาให้คะแนนจากจำนวนคนที่เข้ามาใหม่จำนวนคนที่มีการขยับตำแหน่ง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อา
จำนวนคนที่มียอดสั่งซื้อ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นผลงานองค์รวมของการสร้างเครือข่ายของคุณพิมพิลานะคะ
ครับ ครับเหมือนเราได้ทั้งเรียนรู้วิธีการทำงาน ทดลองทำงานจริงแล้วก็มีรางวัลเป็นของแถมด้วย
โดยมีเหมือนกับอะไรสักอย่างเนี่ยมาไขลานตัวเราเอง
ครับ
นอกเหนือจากกำลังใจที่เราสร้างเองแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มีการแข่งขันเนี่ยมาช่วยไขลานให้เราเนี่ยไม่เฉื่อยไม่ช้าแล้วก็ไม่ท้อนะคะ
ครับ
อยากจะบอกคุณพิมพิลาว่าคนที่อยากจะโตเร็วและโตจริงเนี่ยต้องทำตัวเป็นดาวฤกษ์นะคะ
ครับ
ตอนเราเล็กๆเนี่ยเราจะเรียนใช่ไหมคะว่าดาวมี2อย่าง
ครับ มีครับ
ดาวฤกษ์กับดาวนพเคราะห์นะคะดาวนพเคราะห์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองต้องรอคอยแสงสว่างจากดาวอื่นเนี่ยฉายลงมาแต่ดาวฤกษ์เนี่ยจะเป็นดาวที่สามารถที่จะเปล่งประกายฉายแสงด้วยตัวของเขาเองได้ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะโตเร็วอยากเป็น
ครับ ตัวเอง ครับ ครับ
Diamond Grand Paradise มีรายได้ที่ชัดเจนเดือนละเป็นแสนหรือหลายๆแสนหรือเป็นล้านได้เนี่ยนะคะแน่นอนที่สุดกิจการของคุณพิมพิลาต้องเป็นกิจการที่ไม่ใช่เล็กๆ
ครับ
กิจการเล็กๆคงมีรายได้ขนาดนั้นไม่ได้และคนที่จะมีกิจการที่ใหญ่มากๆอย่างนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่ทำงานเป็น
ครับ
leader จริงๆเป็นทำงานเป็นผู้นำจริงๆมีการวางแผนทำงานตามแผนและที่สำคัญต้องมีคนที่เดินตามมาและประสบความสำเร็จกับเราอย่างชัดเจนจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ
ครับ ครับนั่นก็คือบทสรุปของคนที่จะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งผมเชื่อว่าคุณพิมพิลาคงจะได้รับฟังคำแนะนำดีๆจากคุณหมอต้อยไปเยอะเลยทีเดียวแล้วก็รวมทั้งท่านผู้ชมด้วยนะครับฟังเทปนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าท่านผู้ชมอาจจะมีกำลังใจในการอยากจะขึ้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
Diamond Grand Paradise เร็วขึ้นก็ได้นะครับวันนี้รายการ
ค่ะ ค่ะ
CEO Talk ของเรานะครับก็ได้ตอบคำถามที่คุณพิมพิลาถามมาแต่เราก็ยังคงอยากที่จะตอบคำถามท่านผู้ชมท่านอื่นๆด้วยถ้าหากสนใจก็อย่าลืมนะครับสามารถส่งคำถามมาทางอีเมล address ที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างจอโทรทัศน์ของท่านได้เช่นเคยวันนี้ผมและคุณหมอต้อยนะครับต้องลาทุกท่านไปก่อนในครั้งหน้าเราจะมาคุยกันในประเด็นอะไรบ้างต้องคอยติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ